สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสะใภ้อินเดียพาทุกท่านไปชมงานแต่งงานอีกแล้วค่ะ งานแต่งงานอินเดียใส่สีดำได้ค่ะ ไม่แปลก สีดำถือว่าไม่ใช่สีต้องห้ามนะคะสำหรับงานมงคล อันนี้เป็นบรรยากาศงานนะคะ ทางเข้างานแล้วก็มีเวทีนะคะสำหรับบ่าวสาวขึ้นไปทำพิธีค่ะ อันนี้เป็นส่วนของแขกนะคะ นั่งชมพิธีการแต่งงาน ถัดจากเวทีนะคะก็จะเป็นส่วนที่จัดวางบุฟเฟ่ต์สำหรับแขกรับประทานอาหาร อันนี้เป็นการเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ขึ้นเวที จะเห็นว่าอลังการมาก เห็นว่าเป็นรถไม่ใช่ เป็นรถเครื่องอะไรนะคะ เป็นรถอัตโนมือนะคะ สังเกตเห็นด้านหลังจะมีคนใส่ เป็นรถเข็นนี่แหละค่ะ แล้วก็มีการจุดดอกไม้ไฟนะคะ อลังการมาก ไม่รู้ว่าเป็นธรรมเนียมหรือเปล่านะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาจะดึงหน้าตึงตลอดเลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นใครยิ้มนะคะ อาจจะเหนื่อยหรือว่าทำพิธีนานแล้วนะคะ ยิ้มไม่ไหว ก็เลยไม่ยิ้มซะเลย เนี่ยค่ะ รถอัตโนมือก็ค่อยๆเคลื่อนเนี่ยไปยังเวทีนะคะ จะถึงแล้ว ถ่ายรูปนะคะ ช่างถ่ายรูปได้เต็มอิ่มเลย เพราะว่าค่อยๆเคลื่อนไป เจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นเวทีแล้วนะคะ ก็จะมีวิธีการสวมพวงมาลัยนะคะ แลกพวงมาลัย ที่นี่เรียกว่ามาลา ถัดมานะคะ เป็นส่วนที่เราทุกคนรอคอย เป็นส่วนบุฟเฟ่ต์นั่นเองค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเซตอาหารจีนนะคะ เป็นแมนจูเรียน เรียกเป็นภาษาไทยก็เหมือนเป็นทอดมันนี่แหละค่ะ คลุกกับซอสนะคะ ซอสก็จะเป็นซอสกระเทียมนะคะ เค็มๆมันๆ ทานคู่กับบะหมี่ผัดนะคะ ก็รสชาติใช้ได้ แล้วก็จะมีเป็นส่วนของผักนะคะ ตรงซุ้มตรงกลางนะคะ จะเป็นของหวาน ก็จะมีของหวานอินเดียนะคะ เยอะแยะเลยให้เลือก จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ ตักกินได้ตามสะดวกเลยนะคะ ทางนี้ก็ยังเป็นส่วนของของหวานนะคะ ทำจากถั่วนะคะ อร่อยมาก เมืองที่อยู่นะคะ เป็นทางภาคกลางของอินเดียค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องของหวานนะคะ อันนี้เป็นสีกันนะคะ ก็คือเป็นเหมือนขนมที่ทำจากนมนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็มีความมันของนม ที่เห็นเหลืองๆนะคะ เพราะว่าเขาใส่ตัวหญ้าแซฟรอนนะคะ ลงไป ทำให้มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสรรพคุณทางยานะคะ ที่นี่จะเรียกว่าเกซัล อันนี้เป็นของหวานอีกอย่างหนึ่งค่ะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน จะเป็นแป้งหุ้มไส้ถั่วบดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสแน็คนะคะ มีมันฝรั่งทอดต่างๆ แล้วก็จะมีมุมของแป้งนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นพวกข้าวข้าวผัด ที่นี่ก็จะเป็นโรตีค่ะ อันนี้คือโรตีที่นำไปทอด เรียกว่าปูรินะคะ ก็จะมีความกรอบ คนที่ไม่ชอบทานอาหารเลี่ยนก็จะไม่ชอบตัวนี้ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวแล้วก็แกงต่างๆค่ะ ให้เลือก ของกินในงานแต่งงานอินเดียจะเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นซุ้มที่ทำโรตีนะคะ เป็นโรตีกระทะเรียกว่าตาวาโรตีค่ะ ก็จะมีรสสัมผัสนุ่มกว่าปูริ นิยมรับประทานกับแกงนะคะ โรตีที่ทานกันตามบ้านก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ยค่ะ ทาเนยกีนะคะ แล้วก็เสิร์ฟร้อนๆ ส่วนตัวนี้เป็นโรตีอบโอ่งนะคะ ที่บ้านเรารู้จักกัน เรียกว่าทันโดริโรตี มีป๊อปคอร์นด้วยนะคะ เลือกได้ว่าจะเอาแบบโรยเกลืออย่างเดียวหรือว่าโรยมาซาร่า มีหมดเลยค่ะ มาดูอันนี้ค่ะ ตั้งแต่ไปงานแต่งมาเพิ่งเห็นนะคะ เป็นสายไหม เด็กๆรอค่ะ
<laughs> I will eat.
เหมือนกับเขาไปจ้าง พ่อค้าแม่ค้านี่แหละค่ะ มาทำให้ในงาน คือเจ้าภาพอยากได้อาหารอะไรนะคะ เลือกได้เองเลย แต่ละงานก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่เจ้าภาพเลือก อาหารหลากหลายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นสายไหมแล้ว ต่อไปเป็นเนี่ยค่ะ อาหารประจำงานแต่งปานิปุรีนั่นเองค่ะ งานนี้นะคะมีไส้ให้ด้วย แล้วก็มีน้ำสองอย่างนะคะ น้ำรสชาติหวานกับรสชาติเผ็ดนะคะ สั่งแบบผสมนะคะ อร่อยดี ตามธรรมเนียมค่ะ แม่บ้านกินให้ดู มีวิธีการกินนะคะ แต่ก็ยังกินหกอยู่ดี ลูกเดียวไม่เคยพอค่ะ กินสนุกสนานมาก มางานแต่งก็นี่แหละค่ะ เน้นกินอย่างเดียว อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ สีดำไม่ใช่สีต้องห้าม สีขาวกับสีแดงต่างหากค่ะ ที่ว่าคนไม่นิยมใส่มางานแต่งค่ะ อันนี้เป็นนักดนตรีนะคะ ที่เจ้าภาพจ้างมาเล่นอยู่ข้างหน้างาน ถามว่าเพลงมันเท่างานแต่งไทยไหม ตอบเลยว่าไม่ค่ะ แต่ว่าก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นก็มีคนเต้นนะคะ ก็ดูสนุกสนาน จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูงานแต่ง ถ้ายังไงมีงานแต่งนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านนำมาให้ชมอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม